ตั้งแต่สิบโมงเช้าเนี่ย ยันตอนนี้ผมยัง โหอีกสักหกโมง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้พักแล้วยังอีกเยอะเลย <laughs> ครับ
ยังครับ หุงข้าวหุงปลารอกันเลยผมไม่ไหวลูกน้อง
คุณโอฬาร ประทับใจดีๆประทับใจอย่างนี้ของดีอย่างนี้อยากให้ฝากความมั่นใจพูดถึงเกษตรกรที่เขากำลังดูกำลังชมเราอยู่นะฮะ
นะครับผม ก็ ผมก็เป็นเกษตรกรนะผมก็อยากจะให้เกษตรกร เพื่อนๆพี่ๆหรือป้าๆน้าๆทุกคนครับลองมาใช้ดู เพราะผมเองก็ใช้มาเริ่มแรกตั้งแต่ทีแรกเลย แล้วเพราะว่าผมก็ ใครจะบอกว่าผม ไม่รักดีพ่อไม่ส่งเรียนเรียนไม่ไม่มีการศึกษาไม่ใช่ผมก็คนที่มีการศึกษาพอ แต่ไม่ถึงสูงอย่างเพื่อนผมที่จบปริญญาโทปริญญาเอกการผมแค่ปริญญาตรี ผมก็จะบอกว่า ไม่ต้อง ไม่ใช่ชาวนาเราเราเกษตรกรเราไม่ใช่คนไม่มีความคิดครับลองมาคิดใช้อันนี้ดูบ้างครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าของเขา ไม่ได้ลงโลก
ครับ
ผมขอการันตีหน้าที่นี้
โอ้โห
แล้วก็ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เพราะว่าผมก็คงไม่ได้เอาชื่อเสียงของผมตรงนี้ที่คนบริเวณนี้เขาให้ความนับถือผม คือรุ่นรุ่นเก่าๆนี่เขายอมรับในตัวผมที่ผมใช้ทำไมผม ถึงไม่ใช้สารเคมี
ครับ
มันน่าแปลกเพราะว่าส่วนมากแตงที่เขาใช้กัน นะมันจะมีใช้สารเคมี
อืม
แล้วตัวเนี้ย ถามว่าเขาเอารวมมาถามว่ามันคุณประโยชน์มันดีขนาดไหนอย่างฟาวานิน เรื่องแมลง วันเนี้ยผมเห็น แมลงเนี่ย
ครับ
เนาะมันคล้ายๆยังไม่ตายนะยังแบบหมดแรงแล้วหนอนเหนินตัวแมลงนอนอยู่บนใบแล้ว
อืม
เออแต่ผมอะเชื่อใจมาตั้งแต่ที่แรกที่หัวตอนที่ผมเขาเรียกหนอนหนังหนังเหนียวเนาะหนอนหนังเหนียวอ่า
ครับ อืม ครับ
ลองดูครับเนี่ยลองมาใช้ดูกันก็จะได้อย่างผม
ครับ
ก็
นี่แหละครับท่านผู้ชมเกษตรกรรุ่นใหม่ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยวิถีชีวิตของคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนมีโอกาสมีทางเลือกแต่บางทีเนี่ยเราไม่มีทางเลือกแต่วันนี้มาเจอสิ่งที่ดีๆโดยที่เลือกหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้ถือว่าสำเร็จใช่ไหมครับภูมิใจภูมิใจในอาชีพ
ใช่ครับ ก็แต่ก่อนที่ทำงานก็ผมก็เงินเดือนก็สองหมื่นกว่าเนาะ
ครับ
ทำงานก็พอลองมาทำสวนลองปลูกแต่เออถั่วฝักยาวรุ่นแรก
อ่า ครับ
เฮ้ย หน้าหนาวออกมาได้ยังไง
อ่า
อืมนะครับ
แล้วมาเจอของดีๆอย่าง โอ ทู ก็เลยทำให้การทำเกษตรของคุณโอฬารนี่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงคุณโอฬารสุดท้ายเนี่ยฝากเบอร์โทรศัพท์สักนิดเผื่อท่านผู้ชมสนใจจะได้โทรมาปรึกษาพูดคุยคุณโอฬารได้
อ๋อครับผมก็ ศูนย์แปดสองเจ็ดสองสี่สองแปดแปดเจ็ด ครับผม
ครับครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณโอฬารไปอย่างสูงเลยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับแปลงเกษตรที่ดีๆอย่างนี้นะฮะหรืออาจจะได้มาเยี่ยมคุณโอฬารอีกรอบสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
สนับสนุนโดย โอ ทู Super Premium ผู้นำแห่งวงการเกษตรอินทรีย์นวัตกรรมใหม่ตัวจริง
คือเวลาที่น้องหมวยดูดีเนี่ย
กล้าดียังไงกับการมาให้ดอกไม้แฟนฉันเนี่ย มันยิ้ม มันยิ้มขึ้นเลยขึ้น โอ้โหเฮ้ยแกะจมูกแดงมันจะหอม
พี่เบิ้มเขาก็หวงอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟ ทู โทรเลย
สำหรับคุณสุภาพสตรีที่ต้องการมีหุ่นฟิต เฟิร์มกระชับ ทั้งภายในและภายนอก ขอบอกต่อให้ทราบทั่วกันว่า เอฟ ทู เพียงวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนก็เห็นผล สวยใสมั่นใจจากภายในสู่ภายนอก เอฟ ทู
สนับสนุนโดย โอ ทู Super Premium ผู้นำแห่งวงการเกษตรอินทรีย์นวัตกรรมใหม่ตัวจริง ท่านผู้ชมครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพิสูจน์คุณภาพของ โอ ทู นะครับว่า โอ ทู Super Premium ของเราเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับคุณลุงพลแล้วก็คุณชัยนะครับ สวัสดีครับคุณลุงพลสวัสดีครับคุณชัย
อ้าวสวัสดีครับ
คุณลุงพล ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไร่ของผมเองเนี่ยฮะอ่าน่า
<laughs> อยู่ตำบลอำเภอจังหวัด
อ๋อตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
อ่า
ได้ข่าวว่าแปลงนี้ของลุงพลเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันมันเป็นยังไง
เริ่ม เริ่มกรีดแล้วน้ำยางมันไม่ค่อยออกหน้ามันแข็ง
ครับ กี่ปีแล้วครับเนี่ยยางกี่ปีแล้ว
ยางนี่ตกประมาณเจ็ดปีถึงแปดปี
ก็แสดงว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มกรีด
เพิ่งเริ่มกรีดได้ประมาณสองปี
มา อ่า เริ่มเขาเรียกเขาเรียกเปิดใช่ไหมฮะเขาเปิดเปิดมาได้สองสองปีนะฮะ
อ่าเปิด ปี
เปิดมาสองปีเนี่ยมันไม่ได้ดังใจเลยเหรอ
มันไม่ได้หนึ่งใจมันมันกรีดมันกรีดแล้วหน้ามันแข็ง
ครับน้ำมันแข็ง
นะแล้วก็ดินเดินเนี่ยมันไม่มีอะไรเข้ามาไอ้อะไรตัวไส้เดือนอะไรเงี้ยมันไม่มีดินมันเหมือนดินมันด้าน
อืม ครับ
แต่
มีมีปัญหาเยอะเลยตอนนั้น
โอ้โหปัญหาเยอะ
แล้วแล้วเราเราแก้ปัญหายังไงตอนนั้น
แก้ปัญหาเรียกว่ามีเซลล์เขาเข้ามาดิ
อ่า
เนี่ยเซลล์เนี่ย
ก่อนก่อนก่อนตัวนี้นะก่อนตัวเนี้ยก่อนที่จะเจอตัวเนี้ยเรา
ก่อนก่อนตัวนี้ก็ใช้ปุ๋ยอะไรเละละมาเลยอ่ะ
แล้วมันได้ผลไหม
มันไม่ได้ผลนะดิ
จับผิดจับถูกมาตลอด
อืม
ใครใครเขาว่าตัวไหนดีก็ไปซื้อมาพันหนึ่งห้าร้อยแปดร้อยก็มาฉีดมาอะไร
ครับ
มันก็
บางทีก็น้ำยางชะงักเลยหายเลย
ไอ้เท่าเก่าเออแล้วก็เขาให้ใช้นู่นทานี่ทา
อืม ครับ
มันก็ไม่ออก
อืม
ไปไปมาใช้มาชะงัก
ครับ
จากสมมตินะเราเคยกรีดอยู่แปดร้อยต้นเนี่ยได้ประมาณยี่สิบแผ่น
อ่า ครับ อืม
สิบแปดสิบหกสิบสามชักเครียดละชักชักชักเครียดครับ
<laughs> ชัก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 ไม่เข้าท่าละ
เออน้ำ อ่าตอนนั้นน้ำยางก็แปดเก้าสิบแต่
อ่า ครับ
น้ำยางเรามันน้อย
ครับ
เราก็อยากจะได้เยอะแบบไร่ข้างเคียงเขาเนี่ย
อืม ครับ
ทำไมถึงเขาเยอะ
เออ นั่นน่ะสิ ลองตัวนู้น
เออ
ลองตัวนี้มาเยอะแยะ
อ่า
แล้วมามาเจอไอ้ตัวนี้ได้ยังไง
เอามาเจอตัวนี้ก็เซลล์เขาพามาข้างไร่
อ่า อ่าเขาไม่ได้มาหาเรานะ
ไม่มาหาเราเราเลยอยากจะไปหาเขาว่าทำยังไงจะได้เจอเขาและอยากจะได้ใช้ตัวนี้
ครับ
อ่า
ไอ้เราก็เฝ้ามองดูไล่ข้างทำไมมันงามจังเหรอ
อ่าอ่าอ่า น่าใช่ทำไมเขาออกเยอะ
เขาเดินข้ามมาหาเลยนะ
อ่าอ่า
อ่า
มาทำอะไรกันก็เลยบอกผมก็เลย
ครับ
อ๋อ
บอกว่ามาแนะนำตัวนี้
ผมเดินเนี่ยผมเสร็จจากยาง
แนะนำให้ใช้โอทูกัน
อ่าอ่า
ผมเนี่ยผมก็เดินข้ามไปจากสองล็อกเลยไปดู
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไงจะได้รู้จักโอทูตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเราเราเคยได้ยินมาก่อนไหมโอทูเนี่ย
เคยได้ยินในในโทรทัศน์เนี่ยเคยได้ยินแต่ว่าไม่มี
อ่า ยังไม่ยังไม่มีใครมาแนะนำให้เรา
เซลล์ อ่าเซลล์ไม่มาแนะนำเราไม่รู้จะไปซื้อตรงไหน
ครับแล้วเราไปเห็นไร่ข้างๆเอ้ยทำไมงามจังครับ
อ่าไล่ข้างๆเฮ้ยน้ำยางมันออกดีว่าบนบอกกี่ห้าหกร้อยต้นมันได้ตั้งยี่สิบกว่าแผ่นยี่สิบแปดยี่สิบหก
อ่าอ่า โอ้โห
เฮ้ยแล้วมันกรีดคนเดียวด้วย
เออ
เฮ้ยเราเฮ้ยเราก็ใช้ปุ๋ยมามากนะเราก็บอกตรงนู้นเราก็ใช้ตรงนี้ก็ใช้
ครับ อ่า
ทำไมไม่ได้อย่างมัน มันก็บอกอ๋อ
<laughs>
วันนั้นโอทูเขามา
แรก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 ๆเขาซื้อขนาดทดลองนะ
อืมอืม
อ่าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ซื้อชุดใหญ่เลย
แต่แรกผมผมก็ว่า
ซื้อเลยชุดใหญ่เลย
ถ้าไม่ดีผมไม่เอาผมเอาชุดเล็ก
อ่า
เอาผมลองขวดเล็กๆอ่ะ
ลองดูก่อน
ครับ
สามขวด
เราเห็นแปลงข้างๆเขาใช้ได้ดี
อ่า
เห็นชัดเจนเลยของเรามันยังไม่ดีเราก็เลยเอามาใช้บ้าง
ก่อนจะใช้เนี่ยเซลล์เนี่ยเขามาฉีดให้ดูข้างบ้านแถวหนึ่ง
อ่า ครับ อืมอืม
เขาผสมจากไหนมาไม่รู้เขามาฉีดให้ผมดู
ครับ
แล้วรุ่งขึ้นผมกรีดเว้นเว้นคืนเว้นวันผมก็ลองมากรีดดู
ครับ
เฮ้ยทำไมมันนิ่มวะ
นะ
ถามว่าเขาเอาตัวที่ว่าจะมาขายให้เราเนี่ยใช่หรือเปล่า
เออแอบไปเอาไอ้ตัวอื่นมาฉีดแล้วเอาตัวนี้มาขายหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เขาบอกอ๋อตัวเนี้ยเขามา
<laughs> ครับ
ทดลองฉีดให้ดูก่อน
อืม
ตอนนั้นมันเหลือจากฉีดสับปะรดไง
ครับ
แต่ผมยังไม่ซื้อนะ
ครับ
ผมยังไม่ซื้อเขามาฉีดให้ดู
เอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมฟังผิดป่ะกี่ฉีดไปกี่วัน
เขาเขาเขาฉีดให้ผมแค่ สองวันเท่านั้นน่ะ
สองวันแล้วมาลองกรีดนี่มันนิ่มเลย
นิ่มนิ่ม
อุ้ยอะไรมันจะ
เอาเอาจริงๆนิ่มเลย
เนี่ยเขาโทรไปหาผมเขาบอกว่ามันคืออะไรผมบอกว่า
อะไรมันจะมหัศจรรย์ขนาดนั้น
เหมือนกับมันดูดเข้าไปในต้น
โอ้ย
โอ้โอ้โหไว
อ่า
แล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรวบแล้วแต่ตอนนี้นึงพอเราเอามาใช้จริงๆในสวนเนี่ยกี่วันเราถึงรู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นมันแตกต่าง
โอ้โหแล้วผมก็ทีนี้ผมก็ให้เขาสั่งของมาให้ผมผมฉีดเองเลยทีนี้
อ่า อ่า
อ่า
ครับ
ไม่ต้อง
ฉีดเอง
ตัวแทนไม่ต้องมาเขาบอกให้ผมเองใช้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นผมก็ลองใช้ฉีด
อืมอืม ครับ อืม ครับ
เพราะยางเนี่ยมันจะกรีดคืนเว้นเว้นกรีดสองคืนเว้นคืนหนึ่ง
อ่า
เราเอาไอ้วันที่ว่าเราเว้นยางที่ไม่ได้กรีดคืนเนี้ย
ครับ
เย็นเนี้ยวันเนี้ยเราเราฉีด
อืม
พอฉีดแล้วมันต้องเว้นสองสองวันใช่ไหมจะไปกรีด มันวันที่เว้นเนี่ยแหละแล้วเราลุกขึ้นเราก็ไปกรีดใหม่โอ้โหมันนิ่ม
ครับ อืม
จริงนะ
โอ้ทันตาเห็นเลย
ผมว่ามีดมันธรรมดามีดผมมันทื่อนะ ผมก็รับมีดไม่ค่อยเป็นอ่ะ
<laughs>
ผมก็อาศัยข้างเคียงเขารับให้เนี่ยหลานบ้างอะไรบ้างเฮ้ยมันมีดมันคมวะ
เออ ครับ อืม
มันนิ่มนะมันนิ่มนิ่มนิ่มแล้วน้ำยางนี่มันจะออกผิดปกติ
ครับ
หยดจึกจึกตามมีดนะ
โอ้โห
ตามมีดเลยจากถ้วยเนี่ยก่อนเคยได้สองช้อน
ครับ
ช้อนสองช้อนถึงประมาณถึงสี่ช้อน
ครับ
นะเรียกว่า มันมากกว่าเดิมเยอะ
เออ
ผิดสังเกตเลย
เพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยนะ
จากเออจากเคยได้สิบหก
ครับ
เคยได้ถึงสามสิบวันนั้นนะ
โอ
มันได้ถึง้สามสิบผมเออเซลล์เข้ามาเนี่ยแหละเขาถามได้อะไรบอกสามสิบ เซลล์ยังงงเลย
แล้วเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีไหมพี่พล
เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีหนัก
เออครับ
แต่ก่อนนะผมทำสี่ลิตรนะ แปดขีด
อืม
เก้าขีด นี่ผมผมทำสี่ลิตรเซลล์เขาเคยมายืนมองนะ
ครับ อ่า อ่าอ่า
โลสองโลขีดโลสองโลขีด้
โอ้ โอ
ในน้ำยางเหลือง
ครับ
อ่ะจริงๆนะเซลล์มาเลยเซลล์เซลล์มานั่งดูผมผสมยันทำแผ่นยันตากอ่ะ
นั่งเฝ้าเขา
ครับ <coughs>
เอามานั่งดูเลย
คือติดตามผลงานตลอดไง
แสดงว่า
อ่า
แสดงว่ามันดีทั้งเพิ่มปริมาณคุณภาพก็ดีขึ้นหน้ายางก็นิ่ม
อ่า ใช่ อ่า
แล้วเรื่องของใบของลำต้นของดินอะไร
โอ้แต่แต่ใบเขาเนี่ยใบเขาจะดำ
อ่า
ใบเขาจะดำ
ใบดำใบมันเลยเลย
ใบนี่เป็นมันเลย
ใบเป็นมันเลย
อืม
ยิ่งได้ฝนนะแล้วยิ่งฉีดพวกนี้ลงดินมั่งฉีดต้นมั่งนะ
อ่าอ่า ครับ
มันเหมือนว่ารากเนี่ยมันจะออกแบบรากถั่วงอกอะ
เออ
อ่าเห็นไหม
โอ้ขาวจั๊วะ
เซลล์เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าว่ารากมันเกิด
นี่ละคนนี้แหละที่ที่พูดว่าว่าลากยาง
เออ
อ่า
มันขึ้นมากินโอ้โห
ผมผมให้เซลล์เนี่ย
ขาวเต็ม
คุย
อ่าอ่า
หมดเลย
คุยรากเนี่ยเลยให้ให้คุยดูนะโอ้มันมันออกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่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 ยคือรากยางเนี่ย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 นะเนี่ย
ครับ อ่า ครับอ่าอ่าเห็นเลยเห็นเลยอ่าโอเค ครับอืม
เซลล์มาเซลล์ยังไม่รู้เลย
<laughs>
ผมบอกแต่ก่อนมันไม่ค่อยมีรากพันนี้ไงเพราะรากตัวเนี้ยมันไปดูดเลี้ยงรากใหญ่ให้
อ่า เออเดี๋ยว โอ้โห ครับนะอันนี้รากมันขยายมันแตกรากออกมาชัดเจนเลย
ขึ้นลำต้นไปเลี้ยงใบ อ่า เซลล์ต้องคุยดูเองอะ
อืม
เซลล์ยังไม่รู้จริงๆนะเพราะว่า
โอ้โ
แล้วดิน
ใช้ตัวเนี้ย
ห
แล้วหน้าดินนิ่มนะเดิน
หน้าดินนิ่มๆ
ครับ
เดินในยวบยวบยวบเลย
แล้วมันมีพวกไส้เดือนพวกอะไรนี่เนาะ
อืม
เยอะ ผมเชื่อผมผมเชื่อเลย
โอ้โห สะใจไม่ได้ใช้แล้วต้องสะใจไหมเนี่ย <laughs> ครับ
จะจะทีแรกผมใช้แค่ชุดเล็กตอนนี้ไปดูได้ว่าผมใช้ชุดใหญ่
เออ
แต่ถ้าผมต้องสั่งล่วงหน้านะเดี๋ยวของหมดนาน เนี่ยสามแปลงเนี่ยจะสั่งล่วงหน้ากันไว้หมดเลย
ครับโอ้โห
เอาเอามาตุนไว้ตุนไว้เพราะผมฉีดเรื่อย
เรียกว่าตอนนี้ประทับใจ
ประทับใจเนี่ย
มั่นใจ
มั่นใจเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมต้องฉีดอีก
ครับ
ฉีดก่อนเปิด
ใช้มากี่วันแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห เดี๋ยวว่าที่กี่วันแล้วใช้มากี่เดือนแล้วดีกว่า
<laughs>
ที่เราเราใช้กันตั้งแต่
เนี่ย เนี่ย มันแพงอะผมไม่ว่าเลย
ครับ
แต่มันใช้น้อยแต่คุณภาพของเขานะเห็นผล
อ่าอ่า อ่าใช่เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะติดว่าเฮ้ยแพงแพงแพง
อ๋อ
ความความคิดเห็นของเราเราคิดว่าไง
คิดว่าลงทุนสิบบาทเนี่ยมันได้ถึงร้อยห้าสิบบาท
น่ะ
อ่า
นะ
นะจากลงสมมติเราเราเปรียบกับเงินสิบบาทกับเงินร้อยห้าสิบ
ครับ
เราเอาเงินสิบบาทซื้อสิบบาทสมมติเราซื้อสิบบาท
ครับ
ไปได้ร้อยห้าสิบบาท
อืมเอาไม่เอา
เอาเอาเอาหรือไม่เอาแต่เป็นผมผมเอา
<laughs> เอาไม่เอา ครับ
แล้วมันมันมันไม่ได้ใช้เดือนสองเดือนหมดนะโอ้โหหลายเดือน
ครับ
ของของเนี่ย
ใช้ลืมใช้ลืมพูดง่ายๆใช้
ใช้ลืมเลยล่ะ
ครับโอ้โห
ลืมเลย
อ่ามันเห็นผล
ครับ ไอ้ซื้อขวดนึงอาจจะรู้สึกว่ามันแพง
อ่าแล้วพวกเชื้อลงเชื้อราอะไรพวกนี้นะแต่ก่อนนี้เป็นนะ
อ่า
เรื่องไอ้แบบหน้าตายนึ่งหน้าเป็นเส้นเนี่ยนะ
เออ เออเออ
เขาหายไปได้
เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะ
หายไปเลย
หาย
โอ้โห
ยิ่งแล้วน้ำยางจะเกิดพอพอไปเชื้อเชื้อราดำอะไรพวกนี้นะ
สุดยอด
อืม
น้ำยางจะไม่ออกเขาจะออกมาตามมีดแป๊บเดียว
ครับ
หันหลังไปกี่จะไม่ถึงห้าต้นหรอก เขาหยุด
โอ้โห
หยุดละ
ทำ
จริงๆ
ทำยางมากี่ปีแล้ว
ปีนี้รู้สึกจะเป็นปีที่สาม กรีดเองนะ
กินเองด้วย
ตั้งตั้งแต่เริ่มทำยางตั้งแต่รู้จักยางมาเนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ผมทำเองสามปีกรีดเอง
หยิบเองดูแลเอง
โอ้โห
ฉีดเองโอทูก็
มาถามเซลล์ได้
เคยเห็นผลิตภัณฑ์อะไรที่มันสุดยอดขนาดนี้ไหมเนี่ย
ฉีดเอง
ไม่ไม่เคยมีแต่อะไรก็ไม่ไปตามประชุมอะไรเขาก็บอกดีดี
เออเออเออ
แปดร้อยพันหนึ่งก็ซื้อมา
ครับ
นะมาผสมน้ำอะไรอะ ร้อยซีซีผสมน้ำพันลิตรเอาเข้าไป
อ่า อืม
อาปุ๋ยตัวนู้นดีผสมกันเข้าไปอะไรอ่ะปุ๋ยเกล็ดอะไรเงี้ยนะอย่าไปเอ่ยเขาเลยนะ
อ่า ครับ อ่าอ่า
เพราะว่าเขาดีเขาไปประชุมนึงมันก็ต้องเตรียมเงินสามสี่พันไปแล้วนะเขาบอกดีก็ซื้อมา
ครับ อืม
อะไรวะเอาอีกแล้ว
<laughs> อะไรวะ
เดี๋ยวเซลล์มาอีกแล้วเซลล์นี่มาเยอะมาโอ้มาพวกนี้พอเห็นดงยางปุ๊บจะเข้า
ครับ
จนผมบอกว่าผมไม่ใช่เจ้าของไร่แล้วผมก็มา
<laughs> บ๊ายบายแล้วไม่เอาแล้ว
ทำ เออผมแค่ขี้ยางอยู่เนี่ยผมบอกโอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่มันหลายเจ้าแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเลย แต่ทำไม่ใช่เก่าแล้ว
เออไป
เนี่ยมีแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตอนนี้เขามา
อ่าครับ
มาใหม่ๆเขาไม่เข้าผมนะเขาเลยไปแปลงข้างเคียงไปแปลงหลาน
ครับ ครับ เขากลัวเราบอกเป็นพม่าเนี่ย
แต่มาตอนหลัง
เดี๋ยวก็ถึงกันเข้าหลานเดี๋ยวก็ถึงถึงกันหมด
ครับ อ่ะ ถือว่าเรามีบุญร่วมกันวันนี้มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมาช่วยคุณลุงให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นเราก็รู้สึกดีใจ
เออ เนี่ยแหละเนี่ยแหละได้ที่ได้ตัวนี้ขึ้นมานี่แหละ
อืม ครับ
ก็จะใช้ตัวนี้ไปเนี่ยแหละ
ประทับใจอย่างนี้ฝากบอกพี่น้องเกษตรกรสักนิดนึงเถอะที่เขายังไม่กล้าใช้เนี่ยอยากจะบอกเขาว่ายังไง
อ๋อผมก็บอกว่า ให้หันมาใช้ตัวเนี้ย
ครับ
ของเขาดี
อืม
เพราะว่าผมใช้แล้วผมเห็นผลเรียกว่าเปรียบกันว่าลงทุนสิบบาทแล้วได้ร้อยห้าสิบบาทจะเอาแบบไหนอะ
ครับ
นะ ใช้น้อย แต่คุณภาพเขาดีฝ่า
โอ้โห
นะ
สุดยอด
นะก็เหมือนกับ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะกินให้อิ่มแม่ค้าใส่ให้เราน้อยเราก็ไม่อิ่ม
<laughs>
ใช่ไหมเราก็เปรียบอย่างนั้นดีฝ่า
ครับ
เราเรากินอะไรเราอยากจะกินให้อิ่มเพราะว่า
ครับ
ต้นไม้ต้นยางเนี่ยเราไปเอาน้ำยางมันเราก็อยากจะต้องบำรุงให้มัน
อืม ครับผมใช่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เย็นนี้มืดก็จะกรีดมืดก็จะกรีดไม่ได้ให้กินอะไรเลย
อ่า ใช่แล้ววันนี้
แล้วต้นไม้มันจะเลี้ยงน้ำ
แล้ววันนี้เราก็เลือกของคุณภาพดีให้เขากินเขาก็ตอบแทน
ตรงไหน นะ นี่แหละ